หนึ่งเริ่มค่ะ
ฮัลโหล 안녕하세요
อันยัง
안녕 สวัสดีน้องๆเพื่อนร่วมงานและพี่ทุกคนวันนี้
มีพี่ด้วยเหรอคะ
ก็พี่ตุ้ยไงคะ
อ๋อโอเคครับพี่หนึ่งก็ได้
วันนี้เนี่ยนะเอ่อเป็นวันสิ้นปีแล้ว ก็ขอให้ทุกคนข้ามผ่านปีใหม่ไปด้วยปีเก่าไปด้วยเอ่อความสุขรอยยิ้ม ถึงแม้ว่าเราจะมีซีนของน้ำตานิดหน่อย ก็มันเป็นความน้ำตาที่หลั่งจากความผูกพันใช่ไหมที่เราได้เคยร่วมทุกข์ร่วมสุข เคยด่ากันนินทากัน เคยอยากจะจิกว่าเวลาที่ไม่ได้อยากที่พี่อยากได้ตั้งใจ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ก็อยากให้น้องแบบเก่งทุกคน แล้วพี่ทุกคนก็เอ่อรู้สึกยังไงเดียมันเหมือนอะไรมันหายไปจากชีวิตส่วนหนึ่ง สิ่งที่เคยเห็นเอ่อน้องตัวผิวขาวๆ ผิวคล้ำๆเดินผ่าน
อ่อยแน่นอน
ก็ไม่เหมือนเดิมแล้วไม่มีแล้ว ซึ่งพี่ก็ใจหายนะ แต่ว่าขอให้น้องทุกคนที่ที่ไม่ว่าจะจะยังอยู่ทำงานกับพี่หรือไปที่โพธาราเนี่ยขอให้มีความสุขและขอให้เจริญก้าวหน้าด้วย พี่ขออวยพรปีใหม่ให้ฝากอวยพรด้วยคุณน้องที่ไม่ได้เจอว่าให้น้องเอ่อประสบความสำเร็จ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ที่แน่นอนที่สุดต้องรวยๆนะเราต้องรวยต้องพูดในคำเดียวว่า fighting อาจารย์อาจารย์ fighting อาจารย์ fighting นะโอเคค่ะ บ๊ายบา
อันยอง
ย
อันยอง
มีสวยเนาะ